ลงหลายๆคลิป
สวัสดีครับ ช่างปาร์คแสมสารนะครับ วันนี้มารีวิวดอกลำโพง ระห่ำนะครับ ระห่ำ18 นิ้ว ว้อย5 นิ้ว โอ้โหดูแม่เหล็กนะครับ ดอกตัวนี้ตัว demo เลยนะครับ เอาไปงาน demo เลย เป็นตัวท็อป ไม่ใช่ตัวท็อป ตัวท็อปของระห่ำเป็น6 ว้อย6นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ว้อย5 นิ้ว ดอกสวยๆเลยนะครับ
เสียงจุกๆเลยครับ
โอ้โห เสียงสุดยอด เดี๋ยวลองเสียงให้ดูครับ ลองดอกเปล่าๆอย่างเงี้ยคว่ำหน้าลงเนี่ย แต่ว่าลองที่2ดอก เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ โอ้โห น้ำเสียงสุดยอดจริง ไม่ได้ใส่ตู้นะครับเนี่ย
เสียงกระแทกอกเลย
คว่ำหน้าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ต่อตู้อื่นนะครับ
เสียงอย่างแน่นนะ
ถือให้หน่อย เดี๋ยวเขาว่าต่อตู้อื่นนะครับ เดี๋ยวชักออกเลย เงียบนะครับ ต่อแค่2ดอกจริงครับ เสียงเบสไม่มี ผมใส่ มาที่ตรงนี้หน่อย สเปคของตัวนี้นะครับ 1,000 วัตต์ แม็ก 2,000 วัตต์นะครับ เป็นดอก 6 โอห์ม ดอกระห่ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ 18 ว้อย 5 นะครับ เป็นว้อย 5 นิ้วครับตัวนี้ เดี๋ยวผมหงายหน้าดอกให้ดู นี่ครับหน้าดอกเขา ใหญ่ๆเลย ไปยกหงายไม่ได้นะครับ ยกไม่ไหวหนักมาก อุ้ย นี่ครับ แม่เหล็กเขา โอ้โห เสียงเบสมาทันทีเลยคว่ำหน้าลง นี่ แม่เหล็ก เต็มไม้เต็มมือแล้วกัน เดี๋ยวดอก 12 เทียบ นี่ครับ นี่ เกือบเท่าดอก 12 อ่ะ แม่เหล็กเกือบเท่าดอก 12 นิ้วเลยอ่ะ ใหญ่จริง
ใหญ่กว่าเท้าช้างนะ
ใหญ่จริง โอเคครับ สนใจดอกระห่ำทุกรุ่นสั่งได้ครับผม ช่างปาร์คแสมสารครับ